อีกเหตุการณ์หนึ่งวันนี้คุณผู้ชมครับ กำลังจะบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับผัวเมียให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งเป็นกรณีที่เจกับภรรยาเขาเนี่ยนะฮะก็คือคุณวัน
ค่ะ
เรื่องราวเนี่ยก็คือว่าตัวของเจเองเนี่ยคือประมาณว่าขี้เหล้าแล้วตอนหลังเมียเนี่ยก็คือคุณวันเนี่ยเขาก็เลยขอย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วเอาลูกไปด้วยปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยอยากจะได้ลูกกลับมามันก็เลยมีภาพวงจรปิดเนี่ยนะฮะตอนที่บุกมาหาเมียถูกไหม
ใช่ค่ะ
ในภาพวงจรปิดเดี๋ยวจะเห็นว่าเจทำอะไรกับภรรยาตัวที่หนึ่งจะได้ยินเสียงทะเลาะก่อนก็คือตัวในเจเนี่ยบุกเข้าไปในบ้านเรียบร้อยแล้วนี่ฮะ เปิดภาพช็อตสำคัญขึ้นมาเลยฮะหลังจากนี้จะเห็นว่าตัวในเจเนี่ยนะฮะลงมาใช่ไหม
มาพร้อมกับคนในตึกค่ะ เดี๋ยวภาพนี้มาแล้ว รายการเหมือนพยายามจะระบายเพื่อนบ้านฟัง
นี่ มีอะไรเหรอฮะเหมือนคุยกันแต่ภาพสำคัญดูถัดมาเลยนะฮะที่ทางด้านเจใช่ไหมกำลังฉุดกระชากลากถูกับใคร
ใช่ ค่ะ ใช่ กระชากลากถูฝ่ายหญิงเนี่ยค่ะคุณผู้ชมพร้อมกับหิ้วถุงสีเขียวไปด้วย นี่ ภาพนี้จะเห็นเลยนะคะคุณผู้ชมอันนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่ง
คือเขาจะมาพร้อมกับเพื่อนๆกับญาติๆเพราะวันนี้เนี่ยภรรยาเขาเนี่ยก็คือคุณวันเนี่ยนะฮะ
ใช่ ค่ะ
ในภาพนี้เนี่ยจะเห็นว่าตัวของบรรดาเพื่อนๆก็คือเงาะที่เราขึ้นชื่อเอาไว้เนี่ยนะฮะกับทางด้านของอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะประกายพันธ์ประภาพันธ์เนี่ยกำลังห้ามประมาณว่าอย่าเข้าไปทำร้ายเมียตัวเองเลยเพราะว่าเขาบุกเข้าไปที่บ้านเพื่อจะไปทำร้ายเมียคุณผู้ชมครับแต่ภาพที่มันจะเห็นหลักฐานชัดเจนที่สุดเนี่ยที่ทำร้ายเมียเนี่ยคือภาพนี้ฮะ
ประภาพันธ์ ค่ะ
มันเป็นคลิปซึ่งอยู่ภายในห้องโดยผู้ชายเนี่ยกำลังด่าเมียตัวเองส่วนภาพนี้ก็คือเขาเข้าไปแย่งลูกแล้วเดินออกมาเพื่อนก็เลยกันเอาไว้นี่ฮะ
มึงเอาเลขบัญชีมากูสแกนหาเงินมาโทรศัพท์กูใช่วะ มึงเอาวะเงินน่ะ เอามึงจะไปมึงมาเรียนบอก กูจะให้เรื่องนี้เลยกูจะให้เรื่องนี้ตอนนี้พร้อม ฮะกูจะให้เรื่องนี้นะตอนนี้พร้อม
เป็นบ้าอย่างนี้วะเย้า
แล้วมึงไอ้เนี่ย
อย่างเนี่ย
มึงไอ้เนี่ยบอกกูเสียบาทให้สวยยังบาท ค่าหมูมันค่าดีกูค่าที่จู่กูให้มึง กูเชื่อเท่าไหร่ เขาไม่ไปหูมึงกูสามี
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ครั้งนี้เราเจอกับคุณวันนะฮะซึ่งเป็นภรรยาเพราะในคลิปเนี่ยเป็นการแอบถ่ายเอาไว้ให้เห็นพฤติกรรมผัวที่มีการตีเมียเนี่ยนะฮะ แล้ววันก่อนหน้านี้ก็บุกไปหาที่ตึกอย่างที่เห็นในวงจรปิดปรากฏเราก็ถามคุณวันบอกเกิดอะไรขึ้นคุณวันบอกว่าถ้าเห็นจากในวงจรปิดก่อนฮะตอนที่เขาบุกมาหาที่ตึกตอนนั้นเนี่ยเข้าใจว่าเขาไม่น่าจะพอใจเพราะตอนแรกเลยเนี่ยคบหากันมา3
ค่ะ
ปีรู้จักกันผ่านทางออนไลน์หลังๆเนี่ยนะฮะเขาเริ่มมีพฤติกรรมคือตบตีเมียตัวเองเนี่ยมีลูกกับเขา1 คนอายุ7 เดือนพอโดนซ้อมมากๆก็เลยตัดสินใจพาลูกไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วตัวเขาเองเนี่ยน่าจะมาตามเพื่อจะเอาลูกคืนเหตุการณ์นี้ก็เลยถูกกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นจนกระทั่งหนักสุดเนี่ยเห็นบอกเคยโดนเอาถังแก๊สทุ่มใส่แต่ว่าโชคดีมีคนห้ามเขาก็เลยเอาหลักฐานเนี่ยขวามือที่คุณผู้ชมเห็นคือตอนที่ผัวบุกเข้าไปจะไปทำร้าย
ค่ะ
ส่วนในคลิปมือถือก็คือคลิปที่เขาโดนผัวเขาจับจิกหัวแล้วก็เอาศีรษะของคุณวันกระแทกกับฝาซึ่งเจ้าตัวบอกปมทั้งหมดเนี่ยสามีเป็นคนอารมณ์รุนแรงลองฟังเสียงคุณวันหน่อยฮะภรรยาฮะ
เขาก็กินเหล้ามา ก็ตัวเหม็น
อืม
แล้วพอเขาเข้ามาเขาก็ มากินส้มตำ พอกินเสร็จ
แค่นั่งกินข้าวกันแหละมาถึงแต่เขาเมามา
ใช่ ก็ไม่ได้กินใช่ค่ะเขาเมามา แล้วทีนี้
แล้วเขาก็มานั่งกินข้าว
ค่ะแล้ว
อ่ะ
เขาก็เลยเราก็กินเสร็จแล้วแล้วก็ ไปนอนเล่นอยู่บนที่นอน
อืม
แล้วทีนี้เขาก็มานอน แต่เขาก็ตัวเหม็นเราก็ไม่ชอบเขาก็มาใกล้ๆเราก็เลยบอกว่าให้เขานอนนอนไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็ยังกวนยังจะพูดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่าฮะก็คือเหมือนประมาณว่า
พูดเรื่องเก่า
เราไม่อยาก
ทดต่อยเข้ากำต่อยเราเข้าแล้วก็ติดกำแพง แล้วก็เลย
ดันเราไปติดกำแพงเนี้ยเหรอ
อยู่ตรงที่นอนมันมีกำแพงอยู่เราก็พิงอยู่แล้วเราก็เจ็บ
อืม
ก็เลยบอกว่า ไอคิวแบบว่าเรียกลูกอะค่ะให้ไปเรียกน้าหน่อย
อืม อืม
เรียกพี่เรียกน้องหน่อยอยู่ห้องข้างล่าง บอกว่าให้เปิดประตูไว้อะไรเงี้ยเขาข่มขู่จะเอาให้ตายเราเลยกลัวคุยกัน ไม่ลงตัวแล้ว แฟนก็เลยไปผลักน้องผู้ชาย
อืม
ผลักแล้วก็ต่อยเขาก่อน
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ซ้อมคุณวันเสร็จเนี่ยเห็นบอกว่าสามีก็หนีออกไปเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยมีการไปช่วยเหลือนะฮะถ้าคุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดเมื่อกี้จะเห็นตรงถนนนั่นคือวินาทีที่เขาไปดึงตัวในเจเนี่ยบรรดาเพื่อนๆนะฮะไปลากตัวในเจออกมาไม่อย่างนั้นน้องวันจะโดนกระทืบตายหนึ่งในบรรดาเพื่อนนะฮะที่ช่วยเหลือน้องวันก็คือประภาพันธ์ตามที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนี่แหละนะฮะเราไปเจอประภาพันธ์เราก็ถามบอกว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอประภาพันธ์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องวันเนี่ยเมียของไอ้เจ้าเจเนี่ยโทรศัพท์มาหาแล้วบอกช่วยหน่อยช่วยหน่อยหนูจะโดนผัวตี
อืม ออกมา อืม อืม
จนกระทั่งสุดท้ายตัวเองเข้าไปเจอเนี่ยนะฮะก็เลยต้องลากไอ้เจ้าเจเนี่ยออกมานอกตึกไม่อย่างนั้นเมียเขาโดนซ้อมตายเจมันอ้างว่ามันจะมาเอาลูกวัย7 เดือนคืนแต่ตัวน้องวานบอกให้ไม่ได้เนื่องจากว่าตัวสามีขี้เมา
ค่ะ อืม
เขากลัวว่าถ้าเอาลูกไปไว้กับสามีอนาคตลูกจะลำบาก
มีดมีแต่ไม่กลัวเพราะว่า ไม่ทราบกันแต่ที่ตำรวจออกมามีเล่มเดียว แต่ที่ว่าไม่กลัวเพราะว่าอะไรป่ะหนึ่งก็ท้าถ้ามึงจำกูไม่ได้พี่น้องกันจำไม่ได้มันก็ฟันกูเลยก็บอกมึงทำก็เลยบอกเอางี้อ่ะ มึงจะไปทำเขาอ่ะมึงทำกูดีกว่าแค่เนี้ย แล้วก็บอกว่าผมไม่ทำใครก็ได้พี่ ไปเอาเบียร์มาถ้ากูไม่ทำมึงอยู่ในนิ่งๆนะ
ปกติเขาเป็นคนนิสัยอะ
ก็ค่อนข้างจะดีนะคือช่วยเหลือคนอื่นมาชั่วแต่ว่าเวลากินเหล้าเนี่ย ถ้าไม่มีหนี้อยู่มันจะเอาไม่มีอยู่
อ๋อไม่มีใครเอาอยู่
ใช่ก็คือแบบประมาณว่า กูอยากจะทำอะไรกูก็ทำถ้ามีหนี้อยู่อ่ะเขาก็จะหยุดคือจะเตือนสติตลอดว่าเวลากินเหล้าอ่ะหยุดนะเราคิดถึงลูกนะ
ทั้งหมดนี้เดี๋ยวภรรยาจะไปแจ้งความนะครับคุณผู้ชมครับเราจบเรื่องนี้